วิธีแก้ปัญหา สำหรับ หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับนี่ฮะ เวลาจะทอดของต้องมาคอยเปิดแล้วกลับพลิกด้าน ตะแกรงที่มันติดมากับหม้อเนี่ยส่วนใหญ่ มันจะลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ย แล้วลมที่มันเป่ามาจาก ภายในหม้อเนี่ยมันลงเข้าไปจากด้านล่างแล้วสะท้อนกลับเข้ามาเนี่ย มันจะค่อนข้างยากเพราะมันเหมือนกับมัน รูมันเล็กไปอ่ะ เวลาเราวางอาหารลมมันก็ลงไปไม่ถึงด้านล่างนะครับ วิธีแก้ง่ายๆมากราคาถูกด้วย นี่ครับ นี่อันแรก ไปซื้อตะแกรงแบบนี้มา นี่ มีขายตามห้างอันนี้ซื้อมาจากห้าง โรบินสันมั้ง39 บาท วางไปอย่างนี้ พอดีเป๊ะเลย วางได้พอดีนะครับ ดูขนาดให้มันพอดีนะครับแล้วก็นี่ไปซื้อ แผ่นรอง แบบนี้หน้าตาแบบนี้นะครับมันกันความร้อนได้ด้วย นะครับ ราคา
เขียนแล้วเหลือ19
19 บาทเท่านั้นเอง นะครับ นี่ มันมาเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับเราก็เอามาตัดมุมหน่อยนี่พอตัดมุมแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เอาวางไปอย่างนี้ปึ๊บ นี่พอดี นะครับ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ ทีนี้ เวลาเราใช้งานนะครับใส่เข้าไป ลมร้อนจากด้านบนที่มีใบพัดเป่าเนี่ย มันจะสามารถลงเข้าไปอยู่ ใต้หม้อแล้วตีกลับ ขึ้นมาได้ง่ายกว่าใช้ตะแกรง แบบเดิมๆอย่างเงี้ย นะครับ เทคนิคง่ายๆราคาถูก